ครับสวัสดีครับท่านผู้ฟังผู้ชม ทุกทุกท่านนะครับโดยเฉพาะท่านใดที่มีอาชีพในการเลี้ยงหมู เลี้ยงแบบบ้านๆนะครับ ก็มาพบกันอีกเช่นเดิมนะครับกับคนรักอิสระ วันนี้ อี พี นี้ก็มีประเด็นที่จะมาพูดมาคุย เป็นการตอบคำถาม ท่าน เอฟ ซี ที่ถามเข้ามานะครับมีอยู่สามประเด็นที่จะนำมาพูดมาคุยในวันนี้นะครับ ประเด็นแรกก็มีท่านถามเข้ามาว่า รายละเอียดในการทำคอกหมู เทพื้นหนาสักเท่าไหร่ ความกว้างความยาวเท่าไหร่ ความลาดเอียง จะลาดเอียงเท่าไหร่ แล้วก็ ต้องทำไหมส้วมน้ำมีความจำเป็นหรือไม่ข้อดีข้อเสียเป็นยังไงนะครับนี่คือประเด็นแรก ส่วนประเด็นที่สอง ที่ท่านถามเข้ามา ท่านบอกว่าหมูของท่าน เป็นหมูแม่พันธุ์ ทำไมเวลาหย่านมแล้วตอนนี้เกือบจะสองเดือนแล้วยังไม่กลับสัตว์เลย มันเป็นเพราะอะไร ก็จะได้นำมาตอบ มาเล่าในวันนี้นะครับ ในอีกประเด็นสุดท้ายถ้าพอมีเวลานะครับที่ท่านถามเข้ามาอีกว่าจะป้องกันยุงได้อย่างไร นี่คือสามประเด็นของวันนี้นะครับ เพื่อไม่เสียเวลาเราก็มาเข้าประเด็นหนึ่งเลยกันเลยประเด็นแรกนะครับ ก็เข้าใจว่าท่านก็คงที่ถามเข้ามาว่าการทำคอกหมูจะทำอย่างไร ผมเข้าใจว่าท่านคงจะกำลังคิดจะเลี้ยงหมูนะครับหรือว่าจะต่อเติมนะครับ อันนี้ผมจะไม่เอามาตรฐานของฟาร์มใหญ่ๆมาพูดมาเล่านะครับ เอาเป็นมาตรฐานของบ้านๆเราเลยดีกว่า ครับการทำคอกหมูก็ควรที่จะให้มีความกว้างความยาวอยู่ประมาณสักสี่เมตร ถึงหกเมตรนะครับพอประมาณนะครับเห็นแต่สมควรนะครับ เท่าที่ผมทำผมก็จะเอากว้างสี่เมตรยาวหกเมตรนะครับ ส่วนความหนา ผมก็ไม่ได้วัดอีกแล้วครับ ผมไม่ได้วัดนะครับผมจะ ประมาณเอาเลยนะครับก็คือให้แข็งแรงที่สุด นะครับให้ได้มาตรฐานแข็งแรงที่สุดก็คือ สามารถที่จะรับน้ำหนักได้เป็นตันๆนะครับก็อย่าลืมนะครับว่าหมูเราต้องใส่สิบกว่าตัวน้ำหนักก็ตันกว่าๆอยู่แล้วเวลาหมูตัวละร้อยสองร้อยกิโลตัวละร้อยกว่ากิโลเนี่ย มันวิ่งก็อย่าให้มันบุบอย่าให้มัน อ่า ถึงกับพังนะครับ นั่นก็คือ สมควร ส่วนความลาดชัน ความลาดชันนี่ก็จำเป็นนะครับ คือคอกแรกสองคอกแรกสามคอกแรกเนี่ยผมจะทำแบบ ไม่มี slope ก็คือไม่ลาดชันนะครับ ปัญหามันก็คือ เวลาเราทำความสะอาดคอก ล้างพื้นเนี่ย ทำความสะอาดยากนะครับมันไม่ไหลเราต้องกวาดเราต้องเช็ด โอ้ลำบากมาก นะครับ ถ้าจะถามว่าความลาดชัน ประมาณเท่าไหร่ผมไม่เคยวัดนะครับ นี่อย่างคอกนี้ผมก็จะเอาแบบที่ว่าก็คงไม่เกิน สี่เปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ สี่เซนห้าเซนสี่ห้าองศานะครับก็คือเอาน้ำไหลสะดวกนะครับ น้ำไหลสะดวก เวลาเราล้างคอกล้างเล้าเนี่ย มันจะได้สะดวกนะครับ นี่อย่างคอกนี้ผมก็จะเอาลาด ลงไปเห็นไหมครับส้วมน้ำ เวลาเราลาดข้างบน มันก็จะลาด ง่าย นี่เป็นการ ทำให้มัน slope นะครับ ส่วน ส้วมน้ำจำเป็นหรือไม่อย่างไรนะครับ คือเราจะทำก็ได้ไม่ทำก็ได้ขึ้นอยู่กับความพอใจของท่านนะครับแต่สำหรับผมเท่าที่ผมเลี้ยงนะครับ ผมจะต้องมีส้วมน้ำ ส้วมน้ำมันมีข้อดีอย่างไรฮะ มันมีข้อดีหนึ่งก็คือหมูเราจะต้องสะอาดนะครับมีน้ำให้อาบเวลาหน้าร้อนเนี่ยเราก็ไม่จำเป็นจะต้องรดพื้นบ่อยๆไม่ต้องจำเป็นจะต้องมาภาวะพะวงในการอาบน้ำให้หมูบ่อยๆนะครับเรามีน้ำให้เขาเล่นมีน้ำให้เขานอนตัวไหนเขาร้อนเขาก็จะไปนอนน้ำ พอเย็นขึ้น เขาก็จะขึ้นมานอนข้างบนนะครับ นี่ก็คือประโยชน์ของมัน ส่วนข้อเสียผมว่าข้อเสียเนี่ยมัน แทบจะไม่มีนะฮะ แล้วท่านถามมาอีกว่าควรจะทำลึกประมาณเท่าไหร่ก็เอา สักประมาณอิฐหนึ่งก้อนนะครับ อิฐบล็อกหนึ่งก้อนนั่นแหละครับ มีเหมือนกันนะครับที่บางท่าน เคยถามมาบอกว่าจำเป็นไหมส้วมน้ำจำเป็น เดี๋ยวผมจะไปทำคอกหมูพอไปทำปุ๊บทำ สลึกเลยนะครับ พอน้ำเต็มมาหมูลอยคอเลย อันนั้นก็มันเกินไปนะครับก็เอาเห็นสมควรนะครับประมาณยี่สิบเซนสามสิบเซนก็พอแล้วนะครับ ก็คือเอาให้เขาได้ไปนอนเกลือกกลั้วเวลาหน้าร้อน ส่วนความสกปรกเราก็ถ่ายออกทุกวันนะครับ มันก็จะเป็นการสะดวกนะครับ ถ้าขังไว้หลายๆวันมันอาจจะเกิดแก๊ส นะครับทำให้หมูไอจามได้นะครับคือข้อเสียของมัน แต่เราเลี้ยงหมูเราก็ต้องทำความสะอาดอยู่แล้วนะครับ อ้าวมาถึงประเด็นที่สองนะครับ ประเด็นที่สอง ที่ท่านถามเข้ามา ว่าหมูท่านนั้นสองเดือนแล้วยังไม่กลับสัตว์ อันนี้ท่านก็ต้องย้อนกลับไปดูนะครับเพราะว่าสาเหตุมันก็เกิดมาจากได้หลายๆสาเหตุนะครับในการที่จะไม่กลับสัตว์ หมูป่วยไหม แพ้วัคซีนหรือเปล่าแพ้ยาหรือเปล่าให้ยาเยอะไปหรือเปล่าหมูสมบูรณ์หรือไม่นะครับ เราจะต้องมีการบำรุงมีการรักษามีการดูแล หมูผอมไป โซ มันก็ไม่อยากจะเป็นสัตว์นะครับ หรือแม้กระทั่งหมูเป็นสัตว์เงียบ เราสังเกตไม่ดี อันนี้ก็ เป็นไปได้นะครับก็กลับไปย้อนดูนะครับ ถ้ามันไม่สมบูรณ์เราก็บำรุงนะครับ จะบำรุงอะไรหรือไม่อย่างไรนั้น ก็ศึกษากันอีกนะครับ นี่คือประเด็นที่สอง ส่วนของผมส่วนมากนะครับเท่าที่ผมเลี้ยงมายังไม่หย่านมก็จะกลับสัตว์แล้วครับยี่สิบกว่าวันนี้ก็กลับแล้ว นะครับ มันอาจจะฟลุก หรือเปล่า อันนั้นก็ตอบไม่ได้นะครับแต่ว่าหมูผมจะสมบูรณ์ทุกตัวนะครับ ส่วนประเด็นที่สามประเด็นสุดท้ายเกี่ยวกับการรักษาเกี่ยวกับการป้องกันยุงนะครับ อันนี้มันก็เป็นปัญหาเรื่อยมาแล้วครับสำหรับยุงโดยเฉพาะหน้าฝนนะครับ การป้องกันจะให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั้น คงเป็นไปได้ยากนะครับถ้าทำได้มันก็ได้นะครับแต่มันก็ ลงทุนเยอะนะครับติดมุ้งลวดเลยนะครับอันนั้นก็เป็นไปได้ แต่เท่าที่เคยใช้เคยนี่มาก็คือ ใช้หลอดไฟกันยุงนะครับแล้วก็เปิดตั้งแต่หัวค่ำ นะครับ ไม่ใช่ว่ามืดแล้วค่อยเปิดนะครับเปิดไว้เลย พอจะเย็นมาเปิดไว้เลยก็จะช่วยได้ในระดับหนึ่งนะครับ ไม่ถึงกับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ข้างข้อข้างเราเราก็พยายามให้มันเตียน อย่าให้มีหญ้ารกอย่าให้มีอะไรรกนะครับ นี่ก็คือ การป้องกันยุง นะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็รบกวนเวลาท่านเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับที่มารับฟังรับชม สวัสดีครับ